วันนี้จะมาเล่นเกมเซตโชนจ้ะ จึ๊กจึ๊กจึ๊ก เซต เอ๊ะไม่เซต เซตไม่เซต เซตไม่เซต อืม วิ เย้เจอแล้ว จื๋ย เอาใหม่จึ๊กจึ๊กจึ๊ก อืมจึ๊กจึ๊ก ไม่ได้ จึ๊กจึ๊กจึ๊กไม่ได้ จึ๊กจึ๊กจึ๊ก อืม